สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาดูไอตาแก่ในห้างนี้ดีกว่า แต่เราจำชื่อเกมไม่ได้น่าจะซีรีส์ Letter Mall มั้งทุกคนลองพิมพ์ดู แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน เราในคลิปนี้เราจะไม่เขียนชื่อ map แล้วกันเพราะเราจำชื่อ map อะไรมันยาว โอ้น่าเล่นดีเนี่ยมีคนเล่นด้วย ประมาณนี้นะทุกคน ทุกคนพิมพ์เสร็จยัง ไปกันเลย ถ้าพิมพ์ไม่ทัน สำรวจรอดชีวิต แล้วว่าสำรวจเดี๋ยว ผู้เล่นหลายคนรอดชีวิต ลองดูก่อนโอเค ไปเลย The City Mall Little Mall คลิปนี้เราจะไม่ <coughs> คลิปนี้เราจะไม่ตัดต่อเป็นเสียงเล็กแล้วกันเพราะเรารำคาญ ขนาดเราเลยรำคาญเลย โอเค กว่าจะเริ่มเล่นสักที มีไฟฉายไหม อ๋อ โทรศัพท์ อุ้ย มีซูมด้วย โอเค ไม่โทรศัพท์เหรอ อ๋อ โทรศัพท์เป็นไฟฉายเหรอ อ๋อ ปิดไว้ก่อนเดี๋ยว โอเคไป มันไม่มีให้วิ่งหรอว่าวิ่งวันนี้ เราสำรวจดูเดี๋ยว ขอบคุณสำหรับช้อปปิ้ง ในภาพวาด นี่ก็คืออะไรไม่รู้ ดูไม่ออก โอเคไปดีกว่าเสียเวลา เราอยากไปดูตาแก่อะ หยุด อยู่ตรงนั้น ตาแก่ ไอ้แก่ ไอ้แก่ ไปยืนตรงนั้นดิ สำหรับทุกคนที่ไม่รู้คือ ชื่อห้างนี้ชื่อว่า Willy View ใช่ไหม ใช่ ไอ้ตาแก่นี่มันเป็นรูปไอ้อะไรสักอย่างเนี่ยเขาสร้างขึ้นมา แล้วมือมันก็เป็นดอกไม้ ถ้ายังทุกคนยังไม่เคยดูก็ไปช่องอะไรนะจำชื่อไม่ได้ ช่องอะไร ช่องอะไรนะที่เขาบอกเนี่ย เราดูยังหล่อเลย30 นาทีอะ
Footage จริงๆที่ถ่ายได้โดยผู้ชายคนหนึ่งครับที่เขาเนี่ยไปพบเจอว่าเบื้องล่างของต้นไม้ต้นหนึ่ง
ต่อเมง ต่อเมงต่อเมง ก็ที ชื่อช่องของเขาคือ
มันกลับมีหลุมปริศนาที่พอเขาเดินต่อไปเรื่อยๆเนี่ยภายใต้หลุมอันนั้นมันกลับมีห้างปริศนาอยู่ห้างหนึ่งครับ
TOMENG เราไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่ เราจำได้มันอยู่แถวๆนั้น
พร้อมกับไปพบเจอกับเจ้าหุ่นลุงปริศนาตัวหนึ่งที่ตัวมันเนี่ยจะค่อยเดินตามเขาไปเรื่อยๆนั่นเองครับแถมพอผมไปสืบทราบข้อมูลมาเรื่อยๆนะครับผมก็ได้พบว่าเจ้าสถานที่แห่งนี้รวมถึงเจ้าหุ่นตัวนี้นั้น
ตรงนี้คือสระว่ายน้ำใช่ไหม ไม่ใช่มั้งเราจำไม่ได้ เรายังไม่อยากสำรวจอะ เราอยากใช้ชีวิตรอดอะแบบ เหมือนในห้างจริงๆอะ ไม่ทำไมลงรีบเร็วจังไม่มีสปอนบอบด้วย
มันมีอยู่จริงครับ
My city safe could not work anymore ฮะ เราอยาก <laughs> เราจะพากเสียงเป็นพี่แป้งใช่ไหมน่ะ ไม่ใช่หรอก มันจะเป็นตัวของตัวเอง แต่ตาเราบอกว่าให้พากเสียงได้แต่ต้องเป็นตัวตัวเอง มันก็เป็นอยู่ดีเดี๋ยวมันไม่ใช่เราตัวของเราถ้าทางออกมันอยู่ฝั่งข้างบนใช่ไหม ทำไมไม่เดินฝั่งนี้ กูสว่างจัง ฮึบ ไปไม่ได้เราขี้เกียจสำรวจแล้วอ๋อสำรวจก่อนก่อนเล่นอันนี้ทางออก Emergency ขึ้นมาฝั่งนี้ ตรงนี้ก็ค่อยๆเดิน ไม่งั้นเหมือนในคลิปแน่ นี่มันจะออกยังไง เราก็จำได้เขาจะหล่นตรงนี้ใช่ไหมนี่ตรงนี้ โอเค มาเข้าใจแล้วทางออกเป็นไง แต่ตอนที่เขาเริ่มคลิปตอนที่เขากำลังจะขึ้นเนี่ยแบบ ตอนที่เขาจะหาทางออกเขาล้มแล้วเขาก็ตุยด้วย เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่เราไม่เสี่ยงไปเดี๋ยวฝั่งนี้สว่างกว่าโอ้ฝั่งนี้มืด เปิดไฟฉาย แล้วเปิดไฟฉายเออนี่แหละ
ทำไมมันหลอนๆขนาดนี้เพลงเนี่ย อ้าวมันมืดมันมืดมันมืดอ่ะ เราเป็นผู้ชายเราไม่ใช่เกย์ แต่มืดจังอะ ทำไมเพลงหายไปแล้ว แต่มันสำรวจอยู่นะมันไม่ใช่รอดชีวิตไม่ใช่ชีวิตรอดโอ้โหอีกไกลเลย ซูมดูดิ น่าจะไม่มีอะไรมั้ง เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโถ่ โอเคไปต่อตกใจหมดเลยมันต้องไปอีกไกลใช่ไหมเนี่ย โถ่ ถ้าเราวิ่งลงมาจากบันไดน่าจะได้โอ้ยไฟนั่นคืออะไร ไม่เอาไม่เอานะไม่เอานะมันไม่ใช่อะไรหรอกนะ เสาไฟหรือเปล่าหรือว่าเป็นไฟปกติทำไมมันอะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ อ้าวนี่ให้ข้ามแหละ มาดูไปก่อนแล้วกันมันคืออะไรหรือว่าแค่เสียเวลาดูเฉย คืออะไรอะ ลุงแก่แน่นอนเลย เราว่าน่าจะไม่ใช่นะ ใช่ว่าอะไรลุงแก่นี่ ทำไมมันหลอนๆนะ
เสียเวลา
เสียเวลา เดี๋ยวก่อนนะเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะเราอยู่ที่ไหนน่ะเฮ้ย อ๋อ เราออกจากต้นไม้ต้นใหญ่ได้แล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปดูรอดชีวิตรอดเดี๋ยวเอาชีวิต สวยมนุบใส่แล้วไม่นุบใช่ไหมใช่ สวยมนุบแล้วใส่ไม่นุบนี่คือเราเองกินมากล่องมาแกง ก็นี่แหละ ชื่อช่องว่าเซนว่า ช่อง YouTube เราก็ชื่อเซนนั่นแหละนี่คือเรา แต่ที่เราลงบัญชีนี้เพราะว่าปกติเราไม่ค่อยลงในแท็บเล็ตเท่าไหร่ แท็บเล็ตมันชอบค้างเวลาเล่นอันนี้ลื่น โอเคเราเล่นต่อดีกว่า โหลดช้าจังเลย เนี่ย The Oldest View เห็นทันไหมงั้น stop คลิปก็ได้นะ เลื่อนไปคลิปไอชื่อคลิปเมื่อกี้ ไม่ใช่ชื่อคลิปไอชื่อเกมนี่คืออะไรอะไม่รู้ ข้าม โอเค ครั้งนี้เราจะเอาชีวิตรอด เข้ารวม โอเค ค้างหนักเลย โอเค นี่คือ อู้ ทำไมคนเยอะจัง โอเค ไปกันต่อกันเดี๋ยว ทำไมเวลาเอาชีวิตรอดทำไมมันชอบเป็นแบบนี้ตลอดเลย Can you name egg Vicky เอ้ย มาจากไหนเนี่ย ไอจูเลียนเนาะ มันชื่อจูเลียนเนาะ เฮ้ย มีเสียชีวิตวันนี้ด้วย ปลดปล่อย คืออะไร เลเดดาว อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ ให้เป็นกดเครื่องกำหนดไฟฟ้าถึงจะเปิดใช่ไหม แล้วทำไมเราเปิดไฟเนี่ย มันเปิดไม่เห็นอะไรเลย อ๋อ เห็นละ ไม่มีใครเปิดไฟฉายสักคนเลยใช่ไหมเนี่ย เมื่อกี้ใครตายอ่ะ ยังจะถามได้เนาะ ไปต่อ มีตาแก่เมื่อกี้ อย่าไม่เอาเสียงเพลงนี้สิ ไม่เอาเพลงนี้ไม่เอา มันหลอน อ๋อ มันร้อน อ๋อ เปิด แล้วก็ เครื่องใช้ อ๋อ เปิดใช้งาน แล้วใครปิด ปิดเพื่อ อ๋อ เรียบร้อยใช่ไหม ยัง ทำไมเรากดไม่ได้ เรากดหลายรอบป่ะเนี่ย เราไม่ทำเดี๋ยว เราคิดว่าเราไปดูดีกว่า มีอะไรมั่ง มันหลอนอะ เซฟอะไรขนาดนี้ โอ้ มันติด เสียงโฆษณาทีวีแม่ไม่น่าพูดเลย เอามันติด เสียงเปิด มาเสียง ไม่เดี๋ยว นี่มันรูปใครเนี่ย มันจำได้ รูปคนที่เขามาสำรวจที่นี่ใช่ไหม ทำไมมันมืดมากเลยมองไม่เห็นเลยเลย แล้วไอ้คนที่เยอะๆ คนที่อยู่เยอะๆอยู่ตรงไหนแล้วอะ ตรงนี้น่าจะไม่ใช่ ร้อนอ่ะ เรากลัว มีคนเปิดไฟเหรอ เดี๋ยวทำไมเสียงเพลงเป็นแบบนั้น โอ้ มีคนเปิดให้แล้ว เดี๋ยวไอ้ลุงนั่นใช่ไหม ไอ้ตาแก่ลุงตรงนั้น ในที่สุดไฟก็เปิดสักที ไอ้ตาแก่ ไอ้แก่ ฮะ ทำไมมันมีสองตัวตรงนั้น มันแหมเดินด้วย ไอเนี่ย โลเป็นแค่รูปปั้น ไม่ใช่คนละคน เนี่ยมันตาแก่คนละคน อีกคนอีกตัวหนึ่งมันวิ่งมาอยู่
ต้องรีบขึ้นแล้วอุ้ย ไปฝั่งไหนเอาฝั่งนั้น
โอเค มันติด ไปไปโอ้ มันติด เริ่มละ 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 ไปเร็วๆสิ เดี๋ยวก็ล้มเหมือนในคลิปเนอะ ไปไปไป ตรงนี้ก็เป็นบันไดอี ที่เราไปสำรวจเมื่อกี้ โอ้ย มันติดอะโอเค ขึ้นไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว มันค้างวะน่ะ ไม่ค้าง เฮ้ย อะไรเนี่ย มาดิ ไอ้นั่นยังอยู่ข้างล่างอยู่
แม้เสียงเพลง ปูซิไก่ปูซิกิมปูติฟิช ปูติปุ่มปูติปุ่มปูลาเวชเมื่อไหร่จะไปสักทีเนี่ย โอเคไปดีกว่าเขายืนยืนเฉยๆได้ ในที่สุดเขาก็เปิดไฟสักทีไม่ใช่ทางเมื่อกี้ที่เราไปมืดๆนะ แต่เรามองใต้ต้นไม้มันมีไฟได้ไง ไปฝั่งนี้ดีไหม โอ้ยไม่เดินมาสักทีเราไม่อยากเดินคนเดียวเอาไปก็ได้ไปก็ได้ มันเปิดยังวะเปิดแล้วโอเคไป
โอเคไป ไอ้นี่มีอะไรอ่ะ อ๋อ ใช่เรามาถูกทางแล้ว ใช่ไหม มั้งนะ น่าจะถูกแล้ว ลองเปิดประตูดิ เปิดไม่ได้มันมีดินเนี่ย ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งที่มันมืดๆ เออ เราไม่กล้าไป
นั่นแหละเขาเดินไปแล้วแล้วกลับไปแล้วมันมีคน อื้อหือสามคนเลย ไปนี่แหละต้องมีคนนะถึงจะไป แล้วก็เปิดไฟแล้วน่ะ มาเร็ว แล้วก็ถล่ม อ้าว ใครปิดไฟเนี่ย ทำไมเหมือนครั้งที่แล้วเลยตอนที่เรามองไม่เห็น มาเร็ว เดี๋ยวทำไมมันเริ่มถล่ม เสียง ต้องไปก่อนที่จะถล่มแบบสมบูรณ์ใช่ไหมเนี่ยใครเป็นคนสร้างบันไดเนี่ยสร้างสรรค์จริงๆเลยเอาเรามาคนเดียว ทำไมมันต้องทางออกแน่นอนเลยนั่นน่ะ แล้วก็มีตาไอ้ตาแก่ลุงนั่น ทำไมมันน่ากลัวแปลกๆกล้องมันสั่นน่ะ ถึงแล้วไอ้ตาแก่ ว่าอะไรนี่
เรา skip เลยเดี๋ยวลงทัน
เรา skip เลยเลยลงทัน โอเคเรารอดแล้ว
โอเคเรารอดแล้วโอ้ แต่เขาไม่ skip บ่ ด้วยหรืออยู่โครจิ นี่เขาอยู่นี่ ให้เราทำอะไรต่อเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้เราเตะละมันหรือเปล่า เฮ้ย มันดิ่งไปไหนแล้ว มาเร็วซาจิซาจิมาเร็วซาจิซาจิ มาเร็ว ให้ตามมันไปเหรอ เมื่อกี้มันเด้งไปไหนแล้ว สงสัยเขาน่าจะเป็นเพื่อนด้วยกันมั้ง โอเคเราพูดมั่งเลยโอเคมัน เรารู้สึกว่า เอ้ยเขาเด้งถึงนี่เลยเหรอเนี่ย ไอ้กายบามกายบาโนอะ โบซี่ปายโบซี่ปีโบซี่เฟสที่เราบอกอะ มันมีถนนด้วย แต่มันไม่มีรถอะไปยังไงอะเดินไปใช่ไหม นายคิดเหมือนฉันใช่ไหม
ไปเนี่ยแล้วไม่รู้ทางนี้มันมีไปยังไงแต่มันยาวมากเลยนะทางเนี้ย เราเป็นผู้นำใช่ไหม ทำไมตรงนั้นมันมืดแปลกๆอะ มันมืดแปลกๆเลยอ๋อมันต้นไม้บังเฉย Guys, guys, come on, come on. I'm scared, come on. แต่มันไม่น่ากลัวเลยนะเราก็เดินมาไปเราไม่อยากเป็นผู้นำนะ ทำไมเราคอหันซ้ายหันขวาตลอดเลยเจนั่งอยู่ในฟอขวาซ้ายขวาเจนั่งอยู่ในฟอแล้วเจแล้วก็มีคนใส่หมวกกันน็อกชนผนังไว้นั่นคืออะไร อ๋อถังขยะ เอาจริงๆเราเป็นคนนำจริงๆด้วย เราให้เราเดินไปไหม แต่ที่เราดูในคลิปนี้เขาไม่ได้เดินในถนนไม่ใช่เขาอยู่ในต้นไม้แล้วก็วาดรูปอะ
รอ อ๋อเอามันเป็นผนังล่องหน แสดงว่าที่เราเดินมาตลอดคือเสียเวลาใช่ไหมนะ เราไม่เข้าใจจริงๆเลยเกมนี้มันเล่นไง เขาออกจากเกมแหม โอ้ย งั้นเราก็ต้องไปละ บ๊ายบาย กด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่ง เพื่อเจอคลิปใหม่ๆของน้องเซนนะครับ